นี่จะไม่จบง่ายๆใช่ไหมโจ๊ก ฮะ ศึกนี้จะไม่จบง่ายๆใช่ไหม ทะเลาะกันทำไม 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 หืม หืมหืมหืม หืมหืมหืม หืม แหม มันดุอะทุกคนจับไม่ได้ โจ๊กมา จับไม่ได้เลย กัดจับแล้วกัดอู้ไม่เอา โจ๊ก อ่ะฮะ ถ้ายิ่งไปแตะตัวเขาเขายิ่งดุ พอถ้านี่คือไม่ห้ามถ้ายิ่งแยกอ่ะยิ่งดุ ไม่แยกดีกว่าให้เขาหยุดเองเนาะ แม่ไม่แยกดีกว่า แล้วพี่โจ๊กนะโจ๊กสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยลูกนึงสัมภาษณ์หน่อย นะหายดุยัง เอ๊ะเอ๊ะ จับไม่ได้เลยอ่ะจับหน่อยขอจับหน่อยโจ๊กขอจับหน่อย ขอจับหน่อย ตัวนี้คือลูกของพี่โจ๊กเขานั่นแหละนะแล้วก็ตัวนี้อยู่ในท้อง ยืนนี่ลูกยืนนี่แม่ดูท้องนี่ อ้าวอะไรทำอะไรกันนะอ้าวถีบกันแล้วอ่ะ โจ๊กคันตูดเหรอลูก